สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Aungpao Channel นะคะ
ความมืดมิดอันไกลโพ้น
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อีเกียนะคะ วันนี้เราจะมาทำ one day trip นะคะ กับพี่น้ำผึ้งนั่นเองค่ะ
ปืด ไหมที่ไหนให้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อีเกียแล้วนะคะ แต่เราจะไป โซนเยลลี่ค่ะ วีน่ารักมากเลยอ่ะ มีงูด้วย วีน่ารักมากเลยอ่ะคนเนี้ย เป็นสัตว์ป่าค่ะทุกคน โอเค ทุกคนเราอยู่ที่โซนเยลลี่แล้ว นี่ เยลลี่เยอะมาก โอ้ยเราใส่ถุงมือก่อนด้วยเนาะ อันนี้น่ากิน
ว่ามันเป็นเส้นๆอะนะคิดเนาะ
ใช่ คิดว่ารสชาติจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆ
อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบมันเป็นแบบเหมือนนึบหนึบเหมือน
มัชเมลโล่เหรอ
เป็นมัชเมลโล่หรือเปล่า หรือไม่ใช่หรืออันนี้ แต่เหมือนอะ
น่าจะใช่นะเอาไปชิมดีกว่า นิดนึง น้ำผึ้งเอาอะไรไหม โอเค ได้ ตอนนี้เราจะไปจ่ายตังค์กันแล้วนะคะ อันนี้เป็นเหรียญสำหรับไอติมนะคะ อันนี้คือหยอดแล้วก็ใส่ไอติมเลย
กด
ตรงไหน นี่ นี่
เออ อุ๊ยมันก็จะแบบบีบให้อ่ะ
มันจะหยุดให้เราเองใช่ไหม ได้แล้วได้แล้วน่ากินมาก
ลองดูลองดูอร่อยไหม มันเป็นไอติมรสถั่วเหลืองอะ
มันเหมือน
อะไรนะ
มันเหมือนดินน้ำมันเลยเหมือนดินน้ำมันเลย
เหมือนดินน้ำมันเลยแต่อร่อยนะ
เหมือนนิดนึง ตอนนี้นะคะเราก็จะขึ้น เอ็ม อาร์ ที ไปที่ร้าน Sunny Flavor นะคะ
แล้วเจอกันนะคะ โอ้ยอ้วนมากเลย
จะขึ้น เอ็ม อาร์ ที ค่ะ เดินไปนู่นเลยใช่ไหมคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนแผนแล้วนะคะ เป็นการขับรถไปที่ร้านเลย เพราะว่ามันน่าจะเร็วกว่าใช่ไหมพี่น้ำผึ้ง คือเราเดินไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วเราก็
เดินกลับมาค่ะ
ใช่เลย ไม่โอเคค่ะทุกคน
พูดว่าสิ พูดสิว่ามันโอเคอะพูด พูด
ไม่โอเค
พูดว่าโอเค
ไม่โอเค
พูด
ต้องบอกไม่โอเค
พูดออกมา พูดไง พูดก่อนไม่งั้นไม่ปล่อย พูดว่าโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ดี แล้วอย่าพูดว่าไม่โอเคนะ
ก่อนกลับก็จะไปซื้อน้ำมะม่วงนะคะ เพราะว่าพี่น้ำผึ้งอยากกินค่ะ แล้วเราก็อยากกินมากๆเลย
อร่อยมากเลยร้านเนี้ย
ใช่ค่ะ
เลย ร้านนั้นร้านนั้น
อุ้ยร้านอุ้ย
อย่าลืมว่า
เอาอีกแล้ว เยลลี่
อุ้ยเอาไป
อุ้ย
นู่นนู่นนู่นมะม่วง ตรงเข้าไปเลยค่ะตรงเข้าไปเลยตรงเข้าไปเลย
ร้าน
เอาไหมหนูเอาไหม
ร้านอะไรอ่ะ ร้าน
เยลลี่เหรอ
เออใช่เยลลี่ว่ะค่ะ ตอนนี้ก็รอน้ำมะม่วงอยู่นะคะ
ร้านนี้อร่อยมากเลยอ่างเปาอ่างเปาต้องลองชิม จริงๆอร่อยไม่โม้เลยนะเดี๋ยวอ่างเปาต้องทำรีวิวแล้วเดี๋ยวอ่างเปา request เอาว่าแบบอร่อยหรือไม่อร่อย
<laughs> โอเค
ต้องบอกว่าอร่อย เท่านั้น
<laughs> โอเค
โอเค เป็นไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยมากข้างล่างมีวุ้นด้วย
อันนี้อร่อย ไม่โดนบีบคอแล้ว
ร้านนี้เลยนะคะ
ไม่ต้องเลือกค่ะมะม่วงทั้งร้าน มีเนื้อมะม่วงด้วยนะมะม่วงหวานไหม หวานอร่อยเนาะ
หวานมาก ตอนนี้เราก็จะไปหากิจกรรมทำก่อนนะคะ ก่อนจะไปคาเฟ่ Sunny Flavor เพราะว่าเราอิ่ม
อิ่มไม่ไหวแล้ว
น้ำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้ำพึ่งบอกว่าพักก่อน ตอนนี้เราก็จะไปที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สยามเซ็นเตอร์เลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสยามแล้วนะคะ
ใช่
ตอนนี้พี่น้ำพึ่งก็ได้ของแล้วนะคะ ไหนพี่น้ำพึ่งโชว์ของหน่อย
ทาดา
นี่ แล้วก็เขาพี่น้ำผึ้งเนี่ยได้ส่วนลดสองร้อยบาท แล้วก็เอามาให้ หนูนะคะ เราก็เลยจะไปซื้อของที่
ไปร้านอะไร ร้าน
ร้านล็อกนี่ร้านล็อกก็คือสมมติว่าซื้อของไปเท่าไหร่ก็ได้ แล้วมันก็จะลดเหลือสองร้อย
ห้าร้อย ห้าร้อยลดลดไปสองร้อย
อ๋อ ห้าร้อยก็ลดไปสองร้อยก็คือซื้อของห้าร้อยบาท แต่ว่าจ่ายไปสามร้อยใช่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านล็อกเลย ไม่พี่น้ำผึ้ง
ใช่เขาบอกเป็นน้ำเปล่า ลอง
อืม น้ำเปล่าจริง นึกว่าน้ำแบบ
<laughs> หน้าก็เปล่า หน้าแบบไม่มีอะไรเลย
นึกว่าน้ำแบบโซดาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
เออ
มารอเอากาแฟให้พี่น้ำผึ้งค่ะ ไม่ใช่โกโก้
รสชาติเป็นไงบ้างอะเบล
ก็น้ำเปล่าปกติแต่ว่ากล่องมันเทนี้
อร่อยปะ ถ้าไม่อร่อยนะ อร่อยไหม
อร่อยก็ได้
เออมันไม่ <laughs> เขาไม่แถมเขาว่าก็ได้
นี่เราก็อยู่ที่ร้านล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สิทธิ์นี้ เข้าไปซื้อของในร้านนี้กัน ต้องไปเอาตะกร้า แต่ไม่รู้ว่าตะกร้าอยู่ไหน
ฝั่งนู้นไหมคะไปดูฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
Enjoy it นะคะ
ทุกคนคือมุมนี้น่ารักมาก เป็นกระต่าย นี่น้ำผึ้ง
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเปา
อุ้ยไม่ผมอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่กว่า Aungpao อีกอะหน้า ตัวใหญ่มากเลยนุ่มเนาะ
นุ่มมาก
ตัวเนี้ยน่ารัก ใส่ลุงด้วยอ่ะ
วิ่งนิ่มมากเลยอ่ะ
อันนี้แบบเป็นเมฆฝน อุ้ยอันนั้นก็น่ารักสีม่วงสีม่วงอุ้ย
วิตัวนี้นิ่มมาก
น่ารัก น่ารักอ่ะ นี่สีม่วง
มีสนุปปี้ด้วยอ่ะ
ไปดูนะคะ
ทุกคนมีคาคาวเฟรนด้วย น่ารักมากๆเลย ทุกคนเราชอบโซนนี้มาก มันเป็นโซนสติกเกอร์ คือมันใหญ่มาก ตอนนี้เราก็ได้ของจากร้านล็อกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปร้าน Sunny Flavor นะคะ เราเดินใกล้ถึงรถแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้าน Sunny Flavor แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะจอดรถอยู่ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าร้าน Sunny Flavor เนี่ยอยู่ข้างนอก อันนี้เราก็คือเข้ามาถ่ายรูปเล่นนะคะ เพราะว่าข้างในนี้คือคาเฟ่เยอะมากๆ เรียงกันเลยอะ ทุกคนคือเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปแล้วเราก็ลืมถ่ายคลิปเลย แล้วเราก็มารู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่เราเนี่ยจะกลับแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่รูปไปที่อีกหน้านึงนะ ก็ไปดูกันได้นะ ตอนนี้เรามาที่ตลาดนกฮูกนะคะ
อุ้ยของขายเยอะนะ
เยอะมาก น้ำของร้าน Sunny Flavor อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นพีชโซดา ตอนนี้เราก็มากินข้าวที่ตลาดนกฮูกนะคะ เรากินขนมจีนน้ำยาเนาะนี่ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย